บักหมาเนี่ยอยู่ใสอยากเลี้ยหลายบ่แตกมา กูสิตีให้มึงเลี้ย
เลียอะไร
บักขี้ขาน้ำหมาสัตว์สัว เฮ้ย
มึงดูคอนเสิร์ตแล้วมึงมึงต้องกรี๊ดอ่ะ ฮะมึงไปมึงดูคอนเสิร์ตเหรอมึงต้องกรี๊ดอ่ะ เฮ้ยตกลงแชร์ให้เลยนะผัวเห็นนะเนี่ย ตกลงเลิกขาดไหม บอกก่อนเลิกขาดไหมจะให้เขาหาเมียใหม่
อืม พ่อใส่กูเกือบตาย สันดานมึงนี่ละจะไปโทษผู้ใด
พี่ เหมือนเขาเก็บกดอะไรสักอย่าง
มือนี่กูจักรู้ดีทุกอย่าง
เขาเก็บกดอะไร
หยุด
ของ
นั่งนั่งไม่ไม่แตะตัวแล้วแต่นั่งเฉย
คือเคสอันเนี้ย
มึงเป็นหมาตัวใดมาบังคับกูกูสิเหยียบปากจักบาทได้หรอ
เขาไปปฏิบัติธรรมที่ นครสวรรค์ใช่ไหม
ตากฟ้านครสวรรค์ตากฟ้า
ไปปฏิบัติธรรมที่ตากฟ้านครสวรรค์มา
มันเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม ตามรอยผู้รู้ แต่มันไม่มีพระไม่มีอะไร มีแต่ไม่
พอกลับมาหลุดเลย
มี ครับ
เฮ้ยออกห่างเลยนะออกห่างเขาดินะ เดี๋ยวโดนถีบแต่หาเลยมันเข้ามาใหม่เนี่ย
มันหลุดหลุดนู่นแล้วผมไปเอาเอามาจากนู่นเลยนะ
อยากหายก็หายบ่อยากหายก็ไปตายโลดหมูหมาเอ้ย
มันโดนถูกใส่ของ
ตาตาให้เมียเข้าข้างใน ไอ้นี่มันเยอะ เดี๋ยวโดนถีบตายไม่คุ้มนะ เนี่ยไปปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ตากฟ้า
ครับ
นครสวรรค์ใช่ไหม
ครับตากฟ้า ศูนย์ปฏิบัติธรรมตามรอยผู้รู้
แล้วกลับมาหลุดเลย
ไม่ได้ไม่ไม่มันหลุดจากนู่นเลยครับผมผมไป
อ๋อหลุด
มึงจักได้รู้ว่าอีบา
รับมาจากโรงพยาบาลเลยเข้าไปส่งโรงพยาบาลอ่ะ
นี่หลุดจากศูนย์ปฏิบัติธรรมเลย
หีอาปากหมาแขวห้างเป็นผู้ใด
ครับ
น่าจำใครไม่ได้เลยสลบใช่ไหม
สลบ จำไม่ได้สลบเลย
หมูหมาสัวซ้ำน้ำสาบ่จักบุญคุณแผ่นดิน
อุ้มขึ้นรถมาเลย
นี่นะ
ไทย
เขา
กูจักกะเหยียบ
มีชาวบ้านเขาไปส่งโรงพยาบาล
ขึ้นกระทืบให้ตายเหิง
มัน
อ๋อ
ตายห่ากันเบิด
วิ่งออกไปข้างนอกเลยอ่ะ
คือสลบในแล้ววิ่งหนี
วิ่งออกไปสลบข้างนอกอ่ะ
แล้วก็ชาวบ้านก็ไปส่ง
ครับ
เฮ้ยสรุปเลิกนะโอ้ยนอนสบายเลยมึง
เนี่ยมันจะชอบนอนท่าเนี่ย
มึงชอบท่านี้เหรอ
พูด